วันนี้สิ่งที่ประเทศไทยของเราต้องการเป็นอย่างยิ่งก็คือความร่วมมือเพราะเป็นหัวใจสําคัญที่จะช่วยให้เราสามารถผ่านพ้นความยากลําบากไปได้ในยามที่เกิดวิกฤตและช่วยใหเราสามารถพัฒนาประเทศเพื่อที่จะยืนอยู่ในสังคมโลกได้อย่างภาคภูมิเรื่องสุขภาพของประชาชนเป็นปัจจัยหนึ่งที่มีความสําคัญหากทรัพยากรบุคคลของประเทศยังตกอยู่ในความทุกข์ยาก จ็บปวดจากโรคภัยไข้เจ็บที่รุมเรา้าสุขภาพร่างกายและจิตใจสืส่อมโทรมคงไม่อาจมีกำลังมาพัฒนาประเทศได้แต่หากประชาชนไทยทุกคนมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพแน่นอนว่าเราจะได้เห็นประเทศไทยก้าวไปสู่เป้าหมายสูงสุดมั่นคงม,มั่งคั่งยั่งยืนอย่างที่เราทุกคนตั้งความหวังไว้ กระทรวงสาธารณาสุขเป็นหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเป้าหมายหลักคือประชาชนสุขภาพดีเจ้าหน้าที่มีความสุขระบบสุขภาพยั่งยืนซึ่งได้ประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมเป็นพลังในการจัดการปัญหาและภัยคุกคามสุขภาพของประชาชนอันเป็นการสนองนโยบายรัฐบาล ภายใต้แนวทางกรองดองสมานฉันท์ที่มุ่งเน้นขจัดความดื่มน้ำในสังคม6เดือนของความร่วมมือในการทำงานที่ดำเนินไปตามบทบาทภารกิจหลักของหน่วยงานแต่มีเป้าหมายร่วมกันคือสุขภาพของประชาชนได้ทำให้เกิดผลสำเร็จที่ส่งผลต่อประชาชนโดยตรงอาทิการจัดระบบบริการโรคไตาวายเรื้อรัง ที่ดำเนินการครบวงจรไม่ให้นำไปสู่โรคเบาหวานและความดันโลหิตสูงอันเป็นปัญหาสุขภาพที่สำคัญของคนวัยทำงานการจัดระบบดูแลสุขภาพระยะยาวที่มีความร่วมมือและเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายตั้งแต่ระดับจังหวัดอำเภอตําบลให้การดูแลส่งเสริมสุขภาพประชาชนทุกกลุ่มวัยโดยเฉพาะผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงเพื่อรองรับการที่ประเทศไทย เป็นสังคมผู้สูงอายุลดปัญหาอุบัติเหตุทางถนนด้วยพลังของประชารันเกิดรูปแบบของการตั้งด่านชุมชนศูนย์สั่งเมาที่ตรวจคัดกรองและกักตัวผู้ที่มีอาการเมาไม่ให้ออกไปขับรถในท้องถนนและในอนาคตอันใกล้เรายังจะได้เห็นผลสำเร็จของการพัฒนาศูนย์การแพทย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางที่ให้บริการแบบเบ็ดเสร็จในจุดเดียว การพัฒนาคุณภาพเด็กไทยที่ครบถ้วนทั้งเฮดฮ h ร์ดแ HAND และ HEALTH อันเป็นผลมาจากการผนึกกำลังบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างกระทรวงสาธารณสุขหน่วยงานในกำกับทั้ง6สอตลอดจนเครือข่ายภาครัฐและเอกชนกระทรวงสาธารณสุขยังได้มองไปถึงอนาคตของระบบสุขภาพไทยที่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงของโรคแต่ยังมีการเปลี่ยนแปลงของโลกภายนอก มาเป็นปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพเพื่อให้การปฏิรูประบบสุขภาพของรัฐบาลหรือการวางแผนสุขภาพในอีก20ปีข้างหน้าของกระทรวงสาธารณสุขสามารถรองรับการเปลี่ยนแปลงทางสุขภาพที่จะเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพภายใต้หลักการสำคัญคือทุกนโยบายฮวงไยสุขภาพเพื่อเป็นรากฐานความมั่นคงม,มั่งคั่งของประชาชนไทยทุกครัวเรือน